สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาพาชม พบกับข้างทางเนาะโอ้ลืมแนะนำตัว <laughs> พบกับข้างทาง วันนี้ ผมพาชมพระพุทธชินราช ออกวัดหนองสะเดา ข้างหลังเป็นหลวงพ่อเงิน วัดหนองสะเดา จังหวัดพิจิตรหรือพิษณุโลกไม่แน่ใจเนาะผมเคยผ่านทางไปที่นั่นเนาะ <laughs> ผมเลยไม่รู้ผมคิดยังไง อันนี้สงสัยจะเป็นพระท่านอยากจะมาอยู่กับผมเนาะอันนี้ผมไม่เปิดนะ อันนี้ไม่เปิด <laughs> เพราะพระองค์นี้ก็มีประสบการณ์กับผม คือผมอยากเล่าประสบการณ์ก่อนเนาะผมผ่านวัดเนี้ย ช่วงนั้นผมทำงานส่งของ ผมผ่านวัดเนี้ย ผมผ่านประจำแล้วเห็นป้ายเขาสร้างพระนี่ เป็นเดือนๆผมส่ง ผมทำงานประมาณ 3-4 เดือน ก่อนผมจะออกเนี่ย ผมไปส่งทางเส้นทางภาคเหนือทางบ้านผมนะครับ เส้นไอ้กรุงเทพไปอุตรดิตถ์ไปไอ้อันนี้ต้องผ่านพิษณุโลก ผ่านพิจิตรผ่านพิษณุโลกเนาะผมก็เลยอยากได้พระสักองค์ ผมเลยแวะเข้าไป เชื่อไหมมีองค์เนี้ยเหรียญเนี่ยไอ้พระองค์เนี้ยเหลืออยู่องค์เดียวองค์สุดท้ายด้วย นอกนั้นจะเป็นองค์แบบเนื้อผงนู่นนี่นั่นเนาะซึ่งผมก็ไม่มีตังค์แต่บังเอิญมีพระรูปหนึ่งเขาดูตู้อยู่ ผมเลยสอบถามว่าพระองค์เนี้ยองค์เท่าไหร่ เขาเลยบอกแบบถูกๆแบบปัญญาผมเช่าได้เนาะแบบผมก็ไม่ขอบอกจำนวนเนาะเดี๋ยวอันนี้ผมไปเคลียร์กับทางวัดทีหลัง <laughs> ผมจะไปโอนถวายเพิ่มอยู่ ผมจะถวายเพิ่มอยู่กับวัดนี้เนาะผมก็เลยไปก็ผมก็ได้มาครับนัดหลัก ไม่แพงครับผม ถ้าใครรู้ราคานี่ก็คือ โอ้ร้องโอ้เลย ว่าถ้าว่าเป็นมูลค่าพระนี่ก็คุ้มครับผม พูดไปก็ไม่เชื่อเนาะ <laughs> ผมก็ไม่อยากบอกราคาเนาะทักมาสอบถามกันก็ได้ แต่ว่าผมไม่เปิดนะ นี่ครับ นี่ประวัติแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถผมผ่านไปผมเดินทางรถนี่ ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะพระหรืออะไรหรือเปล่าถ้าผมพกองค์นี้ติดตัวไปปั๊บนี่ตำรวจอะไรเงี้ยเขาจะไม่ตรวจไม่อะไรเลย ถึงรถถ้ารถผมไม่ครบนะคือพูดง่ายว่าเกี่ยวกับ ไม่อยากให้เสียเงินอะไรเงี้ยพูดง่ายเนาะแต่เรื่องถูกหวยผมไม่ถูกครับผมไม่มีดวง ไม่อยากเสียเงินอะไรเงี้ยบางทีมันจำเป็นเนาะไม่มีตังค์อะไรเงี้ยแต่ว่าเข้าด่านอย่างเงี้ยเขาตรวจเขาจับบางทีผมจะผ่านตลอดครับผม ไม่ใช่เกี่ยวกับผิดกฎหมายนะครับเป็นพวกบางทีพรบขาดลืมใบขับขี่บ้างอะไรเงี้ยครับ หลายด่านครับผมเจอมาผมวิ่งทั่วไทยผมก็เจอหลายด่านเหมือนกันครับ แต่ที่สำคัญคือเป็นหน้ากากทองครับผมเหลือองค์เดียวด้วย นี่หน้ากากเงินมีตะกรุดด้วยครับนี่ครับหลวงพ่อเงิน วัดหนองสะเดานี่ครับ แล้วก็วัดนี้ในปีพระหลวงพ่อเงินรูปหล่อในปี ที่ออกกับพร้อมกับพระรุ่นนี้ เขาลงประกวดในจังหวัดด้วยนะเขาลงประกวดด้วยนะครับและหาซื้อกันแพงด้วยเนาะ หาซื้อกันแพงด้วยไอ้พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนาะกับ พระพุทธชินราช ครับผมลองไปเปิด search หาดูครับบางคนเขาก็ไม่ปล่อยนะบางคนเขาไม่ปล่อย ผมเปิดดูในเน็ตก็เห็นแต่เนื้อล่างๆครับหน้ากากทองคำหน้ากากเงินนี่ไม่ค่อยเห็นผมก็ไม่รู้จำนวนการสร้างด้วยครับ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าวัดนี้เขาดังขนาดไหนเนาะเขาอาจจะดังก็ได้แต่ผมไม่รู้แต่พอดีผมเห็นป้ายประกาศ เป็นเดือนๆครับผม ไม่มีตังค์เข้าไปเช่าบังเอิญตังค์ก็ ไม่เยอะด้วยครับผมตังค์ไม่ถึงพันนะตีไปง่าย ก็พอมีข้าวกินเนาะ ผมก็เลยแวะเข้าไปอยากได้พระสักองค์ติดรถอะไรเงี้ย ผมก็เลยเข้าไปเนี่ยครับผมก็ได้องค์นี้มา ทองซึ่งผมก็ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น ขนาดไหนแต่ผมก็ไม่สำคัญเนาะแต่อันนี้ผมเก็บไว้แต่เท่าที่เปรียบเทียบดูก็ ถ้าเป็นทองนี่ครับเปรียบเทียบทองก็ใกล้เคียงครับผม อาจจะเป็นทองชุบหรือทอง ผสมก็ได้ครับแต่ว่าถ้าทอง90นี่ ผมเคยเปรียบเทียบกับทอง90สีคนละสีครับผมอันนี้ทอง90นี่ครับดู อาจจะเป็นทอง90ก็ได้ครับเนาะความแข็งแรงของหน้ากากเนาะ นี่ครับอันนี้ทอง90อันนี้ทอง90นะครับที่เป็นกรอบ อันนี้พระอันนี้เนาะอาจจะไม่ให้ดู <laughs> เพราะพระตกทอดมาก็ มันก็ไม่ใช่พระดังครับแต่ว่า มีการเกจิท่านหนึ่งเขาได้ปลุกเสกมอบให้ ข้างหลังมี องค์ประกอบหน่อยนึง <laughs> ก็เลยเก็บไว้ ในกรอบทอง นี่ครับอันนี้กรอบทอง อันนี้ก็ไม่สำคัญนะครับว่ากรอบทองเป็นแท้หรือไม่แท้แต่ว่าถ้าเป็นของแท้นี่ผมก็ จะได้อันนี้90เนื้อ90เนื้อ90เนาะจะเป็นออกสีแบบนี้ ถ้าแท้ผมก็จะได้ไปถวายเงินเพิ่มครับผมเนาะหาเงินไปถวายเพิ่มเพราะว่า มันดูไม่ดีเนาะมันได้มาถูกแล้วก็ได้ของแพงเนี่ย โอ้ทองหน้ากากทองอย่างหนาปึกเลยครับดูครับ ดูด้านข้างอย่างหนาปึกเลย ดูครับไม่ใช่บางๆนะครับ นี่ อย่างหนาครับผมนี่ครับระดับ ถ้าว่าเป็นมิลก็ได้ครับผม หนาปึกแล้วก็ดูแผ่นใหญ่ด้วยครับ บรรทัด อันนี้ อันนี้ประมาณองค์พระ 5 เซนนะตีไป 5 เซนเนี่ยอันนี้องค์พระเนาะนี่ครับองค์พระ4 เซนนะครับ หน้าตัก ก็เกือบ3 เซนครับผมนี่2 เซนครึ่ง คิดดูทั้งหนาทั้งกว้างครับ ถ้าเป็นทองแท้นี่ก็สุดยอดเลยครับถึงทองชุบก็เยอะเหมือนกันครับใช้เยอะเนาะอันนี้เรามาชมพระดีกว่าเนาะ ผมก็จะว่างๆผมก็จะได้ไปถวายอยู่ครับมีปัญญาได้ไปทางนั้น นี่ครับ อันนี้ชมนี่ครับอันนี้ปิดทองคำเปียวเนาะพระพุทธชินราชเนี่ยครับ อันนี้ปี5กว่าๆเนี่ยครับ นี่ครับลองพิมพ์ไปเลยครับรวยเงินทอง มหาศาลโอ้ นี่ครับรวยเงินทองมหาศาลนี่ลองพิมพ์ไว้ครับ นี่ครับที่ สำคัญนี่ไอ้นี่ดู ตรงมุมครับมุมนี่จะออกเป็นเทาๆเป็น เหมือนตะกั่วเนาะ อันนี้จมูกเต็มร้อยอันนี้ไม่ใช่ว่าจะโดนอะไรนะคือใส่กรอบอยู่ครับแต่ว่ามันผิวมันเป็นงี้แต่ว่าพอซูมไป พอซูมดู นี่ครับจะเป็นสีทองทองเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ เป็นสีออกทองทองเหมือนเดิม นี่ครับก็จะเป็นผสมแล้วครับนี่ครับดูข้างใต้นี่เนาะนี่ ก็ผสมแล้วครับเนาะอาจจะไม่ทองแท้ถ้าทองแท้ก็ จะไม่เป็นสีแบบนี้ แต่หนาครับหนาหนาหนาครับความหนานี่ครับองค์พระ เต็มร้อยครับผม แต่เทียบกับทองจริงก็นี่ครับเทียบกับทองจริงก็สี ใกล้ๆกันก็ไม่ถึงกับทอง95ครับผม นี่ครับองค์พระเต็มองค์เต็มใบครับผมสวยๆครับผม ดูเนื้อนี่ครับเราดูเนื้อดีกว่า นี่ครับ ไอ้แดงๆนี่เป็นไอ้ยางใส่กรอบนะครับไม่ใช่มวลสาร <laughs> เป็นมันเก่าเนาะ ผมจะถอดเปลี่ยนนี่แหละผมก็เลย เอามาให้ชม นี่ครับ ดูขอบนี่ครับ มวลสารแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรสร้างเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เนาะแต่หน้ากากนี่ผม ไม่น่าสร้างเยอะครับผม โอ้ถ้าสร้างเยอะนี่ก็โอ้สุด ก็อันนี้แล้วครับนี่ตะกรุด ฝังตะกรุดเงินครับหลวงพ่อเงินอันนี้ก็เงินแท้ 100% อยู่ครับผมว่า <laughs> นี่ครับหรืออาจจะผสมก็ไม่รู้เนาะ แต่หน้ากากเงินดูครับอย่างหนา นี่ครับหนา หนาตึบเลยครับ ก็ประมาณเกือบก็ไม่ถึง1 มิลหรอกครับก็ นี่ครับองค์ใบหน้าหลวงพ่อเงิน ครับ ก็เป็นถนนสาย น่าจะสายเอเชียเนาะ ก็จะเห็นเลยวัดเนี้ย วัดเนี้ยครับผม วัดหนองสะเดาเนาะ ลองพิมพ์กันไปดู หนองสะเดานี่ หลวงพ่อเงิน ลองพิมพ์ไปดูไอ้พระพุทธชินราชนี่ รวยเงินทองมหาศาลเนี่ยครับ รวยเงินทองมหาศาล แล้วก็วัดหนองสะเดาเนาะ จะมีเนี่ยครับ มาชมสวยๆ ครับผม อันนี้ก็ประสบการณ์เกิดกับผมเนาะ เอ้า เอ้า เพิ่งเห็น โอ้ ผมมีพระมา ผมเพิ่งเห็นตัวนี้ ววล เนี่ยครับ ผมเพิ่งเห็น เห็นไหมพี่ 80/50/51 นี่ โอ้ ผมเพิ่งเห็น ไม่รู้เป็นโค้ดหรือเปล่าเนาะ น่าจะเป็นโค้ดเนาะ น่าจะปี 51 มั้งนี่ ปี 51 หรือนี่แต่ 50 นี่ 80 นี่ เอา โอ้ ผมเพิ่งเห็นนะครับ ตั้งแต่ผมรับพระมาผมไม่เห็นเลย โอ้ ถ้าผมไม่ทำคลิป โอ้ ไม่เห็นเลยเนี่ย ผมก็เอามาชม แกะมาชมตลอดนะครับเนี่ย ชม ผมเอะใจเรื่องทองครับ <laughs> แต่ว่าไม่สำคัญครับ ทองเก๊ทองปลอมหรือทองแท้มันก็ ถ้าพระเราศรัทธาเนาะครับผม ผมเพิ่งเห็น โอ้ ท้ายคลิปนี่ โอ้ เปลี่ยนกรอบ ผมเพิ่งเห็นเลย นี่ครับ ววล 80/50/51 นะ เนาะ อ่ะ เอาละครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะหาพระดีๆ เดี๋ยววันหน้าผมไปเห็นสมเด็จองค์หนึ่งเนาะ สายนครพนม มีพระธาตุติดมา เดี๋ยวผมเอามาให้ชมนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม